สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สามสิงหาคม มาช้าหน่อย ไม่หน่อยแล้วเย็นเลย แต่มันก็ยังไม่ออกนะครับ หวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับเด่นเจ็ดสอง แทงไปรักสิบเลยนะครับเจ็ดสอง เจ็ดมาเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ สองห้าสองหก สองเจ็ด หลักร้อยนะครับใส่หกครับผม หกเจ็ดห้านะครับ หกสองห้าหกเจ็ดหกหกสองหกหกสองเจ็ดนะครับ เน้นไปที่นะครับเน้นไปที่ เจ็ดห้าเนาะ ชุดสี่ตัวนะครับใส่แปดหลักสิบล่างได้แปดก็ใส่แปด แปดหกเจ็ดห้าครับแปดหกสองห้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สามสิงหาคมนะครับวันพุธขอโชคดีครับ